สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีธันเดอร์ไบค์นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับ Kawasaki Vulcan หกห้าศูนย์ S นะครับ ปี สองพันสิบเก้า มาสีส้มต้องบอกว่าแป๊ดมากๆนะครับ แล้วก็ดูสวยดูเด่นจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ครับอ่ะแต่ก่อนที่จะมารีวิวตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คันครับ ร้านพี่ตีครับการันตีเลขไมล์ แท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับ แล้วเราไม่มีกรอไมล์นะครับ ที่สำคัญครับ เรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ ไปชมมาเลยครับผม รถคันนี้ครับ เป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของคนเดียวนะครับผม เลขไมล์คันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรแท้เลยนะฮะ นี่ครับ ปลอกแฮนด์เดิมนะครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมๆนะครับ คันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ มือเบรกเดิมๆนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอครับ กระจกมองข้างยังเดิมเลยครับผู้ชม กุญแจคันนี้ครับ ให้มาครบถึง สอง ดอกนะครับ ฝาถังน้ำมันเดิมสวยครับ รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันสติกเกอร์ warning อยู่ครบ คันนี้มีตำหนิอยู่บ้างครับจากการใช้งานนะครับ นี่นี่จุดแรกเลยนะครับ นะครับ ก็ไม่ไม่ใหญ่มากครับ แต่ละจุดก็คือเพียงประมาณสักหนึ่งมิลเท่านั้นเองครับ ไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน่าขัดออก เดี๋ยวพี่ตีขัดให้นะ ขออภัยครับ อาจจะยังไม่ได้ขัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขัดให้นะฮะ ตรงนี้ก็แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผม แล้วก็เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ นี่ครับ ไม่มีขาดไม่มีรูนะครับ คันนี้มีพนักพิงหลังนะครับ มาให้ด้วยนี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับ พร้อมกับนี่กล่องหนังด้านข้างสองใบนะครับแหม่ สไตล์แบบเหมือนรถสไตล์ touring ในนะครับในรุ่นในแบบว่าในแบรนด์ของ Harley Davidson เลยนะครับ ต้องบอกว่าทรงคล้ายๆกันเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของชิวหน้าครับคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสมากๆครับท่านผู้ชมครับ ยางหน้าหลังเดิมๆครับ เพราะนี่คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรแท้นะครับ จานเบรกด้านหน้าเต็มๆครับ แทบไม่สึกเลยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ คาลิปเปอร์ด้านหน้าก็สวยเช่นกัน ไม่มีรอยล้ม นะครับ นะครับ แผงหม้อน้ำเดิมสวยเช่นกันครับ ไม่มีบุบ ไม่มียุบ ไม่มีรั่วซึมครับ คอท่อขาวใส หน้าเครื่องแห้งสนิท ไม่มีหยดเยิ้มเลยครับคันนี้ อ่ะ ในส่วนของแข้งเครื่องครับ ฝั่งขวานะครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับ พักยางพักเท้าเต็มๆนะครับ เพราะนี่คือเลขไมล์ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรแท้ คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ นี่ครับ ไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันครับ ก็นุ่มๆเงียบๆตามสไตล์ท่อเดิมนะฮะ โช้คหลังเดิมๆเลยครับ นี่ครับ กล่องหนังด้านข้างก็เพิ่มความสวยงามให้กับคันนี้นะครับ นะ นี่นะฮะ สวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยครับ จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ยางด้านหลังก็เต็มๆเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนี่คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรแท้ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยเห็นไหมครับ ศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ มาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ กระเป๋าหนังฝั่งซ้ายก็อยู่ในสภาพสวยนะครับไม่มีขูดนะครับไม่มีรอยนะครับก็โซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มเดิมสวย แข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหกิ๊บเครื่องก็สวยใสจริงๆครับในส่วนของหน้าเครื่องคันนี้ก็แห้งๆใสๆนะครับตามสไตล์รถ หนึ่งพัน กิโล กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมๆนะครับรถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับราคาครับรับประกันว่าไม่แพงนะครับประหยัดกว่าซื้อรถใหม่แสนกว่าบาทแล้วกันเอางี้ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรายละเอียดเนี่ยด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับท่านใดที่สนใจกดลิงก์เพิ่มเพื่อนแอดไลน์แอดเรามาได้เลยนะฮะเรามีที่ปรึกษาการขาย คอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดติดตามฝากกด subscribe กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ